สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคู่หูจาก AB PLUS
ฝากตัวด้วยค่ะ ช่วงนี้ AB PLUS มีโปรอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ตอนนี้ AB PLUS ของเรานะครับ มีแจกโบนัสให้กับลูกค้าเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดโอนเลยที่มารับเป็นเงินสดจากเรา ซึ่งถือว่าดีกว่าดอกเบี้ยธนาคารที่ต้องรอกันเป็นปีก็ยังได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ว้าว ทำยังไงถึงจะได้เงินโบนัสพิเศษจาก AB PLUS ล่ะคะ
ลูกค้าจะได้รับเงินพิเศษเพิ่มจากยอดปกติ เมื่อมารับเงินสดจากเราไม่ว่าจะโอนเงินจากเมืองไทย หรือถอนเงินสดจากบัญชี AB PLUS นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถโอนเงินมาให้เราได้ผ่านระบบ Bank Transfer และมาขอรับเป็นเงินสด ก็จะได้รับเงินโบนัสพิเศษเพิ่มเช่นเดียวกันครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าลูกค้าโอนเงินมาแล้วจะได้เงินพิเศษเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกค้าโอนมาแล้วมารับเป็นเงินสดที่ออฟฟิศของเรา ก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดปกติ ยกตัวอย่างเช่น โอนจากเมืองไทยมา หนึ่งหมื่น ปอนด์ เข้าบัญชีที่อังกฤษจะได้รับ หนึ่งหมื่น ปอนด์ แต่ถ้ามารับเป็นเงินสดแทน จะได้รับเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ รวมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ครับ ซึ่งโบนัสพิเศษนี้รวมถึงการโอนเงินผ่านบัญชี และมาขอถอนเป็นเงินสด ก็จะได้รับโบนัสเพิ่มพิเศษ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่โอนมาเช่นเดียวกันครับ
รับเงินพิเศษ Extra Bonus ต้องรับเป็นเงินสดเท่านั้นใช่ไหมคะ
เงินโบนัสพิเศษ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ ลูกค้าจะได้รับเมื่อมารับเป็นเงินสดเท่านั้นครับ
ลูกค้าต้องรอนานแค่ไหนถึงจะได้รับเงินพิเศษนี้คะ
ลูกค้าจะได้รับเงินโบนัสพิเศษเพิ่มทันที เมื่อมาขอรับเป็นเงินสดจากเราที่สำนักงานใหญ่ในลอนดอน
ลูกค้าจะต้องไปรับเงินสดเองที่บริษัทหรือสามารถฝากคนไปรับได้ไหมคะ
ผู้รับเงินจำเป็นต้องมารับเงินด้วยตนเองครับ เพราะอยู่ภายใต้กฎหมาย Fraud Prevention ครับ ดังนั้นหากต้องการให้ผู้อื่นมารับแทน จำเป็นต้องมีการเซ็นยินยอม พร้อมนำ ไอ ดี ของผู้รับเงินที่แท้จริงมาแสดง โดยจำเป็นต้องเซ็นเอกสารรับเงินแทน และเราจำเป็นจะต้องติดต่อผู้รับเงิน เพื่อบันทึกข้อความเสียงเป็นหลักฐานครับ
เวลาไปรับใช้เวลานานแค่ไหนกันคะ
ใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาที ก็รับเงินสดไปได้เลย พร้อมโบนัสพิเศษจากเรา
เรามีการจำกัดยอดหรือมีขั้นต่ำหรือเปล่าคะ สามารถทำได้กี่ครั้งต่อคนคะ
ไม่มีการจำกัดยอด รวมถึงยอดขั้นต่ำ และความถี่ในการทำธุรกรรมครับ
แล้วเอ่อต้องเป็นคนไทยเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือคนต่างชาติ รวมถึงธุรกิจห้างร้านที่ขึ้นทะเบียนลูกค้ากับ AB PLUS ก็สามารถรับโบนัสพิเศษนี้ได้เลยครับ
แบบนี้จะผิดกฎหมายหรือมีผลกระทบกับคนที่โอนเงินหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดกฎหมายครับ เนื่องจากเป็น offer จากทาง AB PLUS ซึ่งเป็น Banking Service ที่ขึ้นตรงกับกระทรวงการคลัง มีอำนาจในการดำเนินธุรกรรมด้านการเงินเต็มรูปแบบ
เอ่อ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเราจะไม่มีผลกระทบตามมาในตอนหลังอะค่ะ
ธุรกรรมที่เกิดขึ้นในระบบของ AB PLUS อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลัง และระบบภาษีที่ทาง AB PLUS เป็นผู้รับผิดชอบ สำหรับยอดโบนัส หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามอบให้ลูกค้า เป็นส่วนหนึ่งของ Marketing Campaign และงบประมาณด้านการตลาดของทาง AB PLUS ครับ
โหดีจังเลย แบบนี้ก็ไม่ต้องนั่งรอดอกเบี้ยธนาคารกันเป็นปีๆ แต่ไปโอนเงินหรือว่าถอนเงินสดกับ AB PLUS ก็ได้รับเพิ่มไปอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้รีบมาโอนกันเลยนะคะ โอนเงินกลับไทยต้องเอ
โอนเงินกลับไทยต้องเอ บีพลัส
บี Plus